แล้วเจอกันส.ลูกยางเวียดนามออกโรงชี้แจง บิค เตวียนยังมีชื่อลุยซีเกมที่ไทย กลายเป็นที่จับตามองสำหรับตู้เย็นเหงียนทีบิกตะเวียนดาวตบตัวเก่งทีมชาติเวียดนามที่มีสื่อไทยหลายสำนักตีข่าวว่าเจ้าตัวจะไม่เดินทางมาแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียนเวียน VFV ได้ออกมายืนยันว่านักตบลูกยางวัย 25 ปียังคงมีชื่อลงทะเบียนอยู่ในทีมชุดที่จะเดินทางเข้าแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 เหมือนเดิม เหงียนทีบิกตะเวียนยังคงมีชื่ออยู่ในทีมแต่การคัดเลือกรายชื่อ 14 คนสุดท้ายขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของหัวหน้าผู้ฝึกสอนซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียนเวียนกล่าว อย่างไรก็ตามในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพที่ผ่านมาดาวตบตัวเก่งทีมชาติเวียดนามก็ตัดสินใจขอถอนตัวจากการแข่งขันในนาทีสุดท้ายด้วยเหตุผลส่วนตัวสำหรับเหงียนทีบิกตะเวียนถือเป็นนักกีฬาความหวังของทีมเวียดนามโดยเคยเข้าแข่งขันซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพก่อนหยิบเหรียญเงินมาครองได้ในที่สุดขณะที่ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาไม่ได้รับเลือกให้ติดทีม